สวัสดีครับ FC จาก Channel ทุกท่านครับนี่เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้เป็นประเด็นของติโมแวร์เนอร์กับทางเชลซีครับแล้วก็ยังมีเรื่องของบาร์เซโลนาที่ล้มแผนในการดึงตัวเนย์มาร์ครับแล้วก็ยังมีเคสของบาเยิร์นมิวนิกครับตอนนี้ล็อกเป้าไปที่ไดโยอุปาเมกาโนแล้วก็มีในประเด็นของเอเวอร์ตันด้วยนะฮะเอเวอร์ตันนี่บอกเลยนะครับว่าโอ้โหใจกล้าจริงๆในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ตามข่าวนะครับสนใจในการที่จะฉีกสัญญาอันเดรียเบลลอตติหัวหอกตัวเก่งของโตริโน่นะครับเราก็จะมีในเรื่องของสรุปข่าวสั้นขยันซอยกันสักนิดหนึ่งในช่วงท้ายปลายคลิปนะฮะฟังกันจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับคลิปนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ครับนั่นก็คือทางเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้การันตีที่สุดมั่นคงที่สุดใครเป็นสายบู๊สายลุยสนใจก็คลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมเชื่อว่าตอบโจทย์ไปคุณกลุ่มนี้อย่างแน่นอน มาดูข่าวแรกกันก่อนนะครับที่เราจะมาวิเคราะห์กันถึงความเป็นไปได้นะครับก็คือเรื่องของเชลซี สิงห์บลูนะฮะของทางแฟรงค์ลัมพาร์ดนะครับมีความตั้งใจและก็มีแผนในการที่จะดึงตัวติโมแวร์เนอร์ด้วยนะครับ ตอนแรกเนี่ยทุกคนคงทราบดีนะครับว่าตัวเต็งระดับหนึ่งเลยนะครับก็คือลิเวอร์พูลที่จะมีโอกาสคว้าตัวแวร์เนอร์มากที่สุดเป็นข่าวมาด้วยกันมาโดยตลอดครับว่ากันว่าเนี่ยแวร์เนอร์กับลิเวอร์พูลมีการคุยกันเบื้องต้นแล้วเพียงแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิด -19 เลยทำให้ ต้องชะลอในการเจรจาไปก่อนครับในขณะเดียวกันครับมีเต็ง2อย่างบาเยิร์นก็เป็นหนึ่งทีมที่อยากจะได้ตัวฮันซี่ฟลิกส์นะฮะกุนซือของทางเสือใต้เนี่ยเคยออกมาพูดแล้วนะครับว่าบาเยิร์นสนใจที่จะดึงเอาติโมแวร์เนอร์มาเล่นร่วมกับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับไม่ใช่เป็นตัวเสริมนะฮะแต่เป็นการเล่นเคียงข้างกันเลยนะครับสำหรับทางความต้องการของเสือใต้นะครับในขณะเดียวกันครับเชลซีก็เขาเรียกว่าให้ความสนใจแบบห่างๆแต่ห่วงๆนะครับคือมองสถานการณ์อยู่ครับว่าถ้าลิเวอร์พูลหรือบาเยิร์นชักช้า เชลซีพร้อมที่จะเสียบเหมือนกันนะครับเชลซีตอนนี้เป็นเต็งแบบม้ามืดนะครับคือเป็นตาอยู่ดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอย่างต่อเนื่องถามว่า ติโมแวร์เนอร์น่ะกับเชลซีมีโอกาสเป็นไปได้ไหมก็มีเพียงแต่มันเป็นโอกาสที่ยังน้อยกว่าเสือใต้และลิเวอร์พูลนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเชลซีมีข้อได้เปรียบอยู่จุดหนึ่งครับคือถ้าเชลซีล็อกเป้าและบอร์ดบริหารหรือว่าเจ้าของไฟเขียวว่าเดินเรื่องเลยเดินหน้าลุยได้อย่างเต็มที่ ต้องจ่ายเท่าไหร่ขอให้บอกตรงนี้เนี่ยนี่คือคุณลักษณะเด่นของทางเชลซีครับคือเวลาที่พวกเขาอยากจะได้ใครเชลซีคิดเร็วทำเร็วครับกล้าที่จะตัดสินใจแล้วก็เด็ดขาดด้วยแล้วก็พร้อมที่จะจ่ายเงินทั้งค่าตัวและเปย์ในเรื่องของค่าเหนื่อย เห็นไหมครับในเคสของฮาคิมซีเยกเนี่ย ก่อนหน้านั้นนะที่พวกเขาก่อนที่จะมีการเซ็นสัญญาเป็นข่าวกันไม่เท่าไหร่ครับเซ็นกันเลยทันทีนั่นเลยคือเชลซีที่เวลาที่เขาต้องการใครเนี่ย พวกเขาจะเอาให้ได้ต่อให้ว่าจะมีอุปสรรคขวากหนามอยู่ตรงหน้าดังนั้น ลิเวอร์พูลประมาทไม่ได้เลยแล้วถ้าถามว่าติโมแวร์เนอร์ คลิกกับแผนการนำทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดหรือไม่คลิกแน่นอนครับแฟรงค์แลมพาร์ดชอบอยู่แล้วนะครับกับสไตล์การเล่นของนักเตะพันนี้คือเป็นสไตล์แบบเร็วคล่องฉลาด ยืดหยุ่นแท็กติกได้แล้วแน่นอนครับการันตีในเรื่องของคุณภาพยิงประตูครับฤดูกาลนี้ติโมแวร์เนอร์ยิงประตูแบบโอ้โหค่าเฉลี่ยเนี่ยสุดยอดจริงๆและเขาสามารถที่จะเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าเล่นเป็นปีกได้นะครับและแน่นอนครับถ้าหากว่าติโมแวร์เนอร์เข้ามาอยู่กับทีมเนี่ยมันก็จะต้องเป็นนักเตะที่การันตีตัวจริงอยู่แล้วแทมมี่อับราฮัมก็จะต้องถอยลงมาเป็นตัวสำรองและติโมแวร์เนอร์นะคิดภาพตามนะฮะแวร์เนอร์เป็นกองหน้าตัวเป้าด้านขวามีคิมซีเยกด้านซ้ายมีคริสเตียนพูลิซิชเสริมด้วยคาร์ลา ฮัดสันโอดอยนะครับและข้างหลังถ้าหากว่าไปดึงตัวฟิลิเป้กูตินโญ่มาแบบยืมตัวเนี่ยโอ้โห สุดๆครับสี่ประสานในแดนหน้าของเชลซีจะเป็นสี่ประสานที่อันตรายมากๆดังนั้นลิเวอร์พูลหรือจะเป็นบาเยิร์น ต้องพึงระวังให้ดีถ้าเชลซีจะเล่นใครอยากได้ใครเนี่ยพวกเขาสู้ตายแน่ๆฮะเพราะพวกเขาก็มีความพร้อมอยู่แล้วที่จะไปดึงตัวนักเตะคนไหนก็ได้ในโลกนี้ ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะเอาหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ เชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลนิดนึงครับลิเวอร์พูลเนี่ยมันมีข่าวข่าวหนึ่งบนหน้าปัดของสื่อนะครับวันนี้บอกว่าหงแดงให้ความสนใจในตัวมาเซโล โบรโซวิชกองกลางห้องเครื่องของทางอินเตอร์มิลาน แล้วเห็นว่านะครับตัวแทนของลิเวอร์พูลเนี่ยมีการสอบถามไปถึงเอเย่นของโบรโซวิชกองกลางงูใหญ่ว่าเฮ้ยคุณมีโอกาสเป็นไปได้ไหมในการที่จะย้ายทีม โบรโซวิชครับถือว่าเป็นคนสำคัญของอินเตอร์มาแล้วก็เล่นกับอินเตอร์มาเนี่ย5 ปีเหลือสัญญาอยู่2 ปีครับดังนั้นมันอยู่ในช่วงของทางแยกถ้าปล่อยให้โบรโซวิชเล่นต่อไปอีก1 ปีเท่ากับว่าสัญญาเหลือ12 เดือนและตรงนั้นเนี่ยเวลาที่จะไปเรียกร้องค่าตัวอาจจะไม่ได้ตามที่คาดหวังเอาไว้นะครับแต่ทีนี้ว่ากันว่านะฮะค่าฉีกสัญญาของโบรโซวิชเนี่ยที่อินเตอร์เคยตั้งเอาไว้เนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ60 ล้านยูโรตีเป็นเงินปอนด์สเตอร์ลิงครับอยู่ที่52 ล้านปอนด์ แต่มันติดอยู่ตรงที่โบรโซวิชไม่ใช่นักเตะพลังหนุ่มเขาอายุ 28 ปีแล้วถ้าหากว่าลิเวอร์พูลต้องไปจ่าย52 ล้านปอนด์ให้กับนักเตะ 28 ปีมันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่และ แผงกองกลางมันยังไม่ใช่ตำแหน่งที่ ลิเวอร์พูลต้องการจะได้ถ้าหากเราติดตามข่าวสารมาโดยตลอดของทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ไปอ้างอิงจากคำพูดของทาง GMPS นะครับซึ่งเป็นสื่อที่ติดตามสถานการณ์ของทางลิเวอร์พูลอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอดครับว่า GMPS ก็บอกว่าตำแหน่งของลิเวอร์พูลก็คือกองหน้าตัวเป้าและแบ็กซ้ายและเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟถ้าหากว่าเดยัน ลอฟเรนย้ายออกจากทีมไปมันแค่3จุดเท่านั้นตรงกลางเนี่ยมันยังไม่น่าจะใช่นะครับแล้ว28 ปี52ล้านปอนด์น่าจะเป็นข่าวลืออย่างเดียวครับดังนั้นแฟนลิเวอร์พูลไม่ต้องไปสนใจผมเพียงแค่ว่าเอาข่าวนั้นมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ทีนี้มาดูข่าวของบาร์เซโลนากันบ้างนะครับถือว่าเป็นข่าวใหญ่มากสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับว่ากันว่าตอนนี้นะครับบาร์ซ่าได้ล้มเลิกแผนในการดึงตัวเนย์มาร์กลับคืนสู่ถิ่นคัมป์นูแล้วนะครับตอนแรกเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับหลังจากที่มีข่าวว่าเนย์มาร์โอ้โหกระแสแรงมากทำให้แฟนบอลบาร์เซโลนาและก็แฟนบอลทั่วโลกต่างจับตาว่าบาร์ซ่าจะสร้างแนวรุกที่น่าเกรงขามนะครับ MSN เมสซี่ ซูเรส เนย์มาร์ได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับ แต่ล่าสุด ทางสื่อวิทยุของฝั่งกาตาลันครับเรดิโอกาตาลุญญาซึ่ง เป็นสื่อที่เชื่อถือได้ถ้าเป็นข่าวของบาร์ซ่านี่บอกเลยนะว่าประมาณ 80% ขึ้นเลยครับแล้วทางเรดิโอกาตาลุญญารายงานว่าบาร์ซ่าต้องจำใจยกเลิกความพยายามในการดึงตัวเนย์มาร์ครับ แม้ว่าจะมีความต้องการขนาดไหนแต่เมื่อมองหลักของความเป็นจริงเรื่องของเม็ดเงินในการไปดึงตัวเนย์มาร์มาจากเปแอสเชซึ่งต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่า170ล้านยูโรมันเป็นไปไม่ได้แล้วสำหรับในซัมเมอร์นี้เนื่องจากภาวะปัญหาไวรัสโควิด -19 ที่เล่นงานหลายๆทีมในทั่วโลกครับแล้วก็รวมไปถึงทางบาร์ซ่าด้วยที่มีปัญหาแล้วก็โดนผลกระทบจากตรงนี้ เขาบอกว่าด้วยสถานการณ์โควิด -19 มันทำให้บาร์เซโลนานะครับสูญเสียเงินรายได้ที่เข้ามาสู่กองคลังของสโมสรเนี่ยร่วมๆเกือบๆ100ล้านยูโรครับมาจากพวกค่าตั๋วเข้าชมมาจากพวกลิขสิทธิ์ทีวีมาจากพวกรายได้ส่วนต่างๆบาร์ซ่าสูญเสียเงินรายได้ส่วนนั้นร่วมๆ100ล้านยูโรมันเลยทำให้ตอนนี้บาร์ซ่า ต้องคิดละเอียดและว่าจะเอายังไงถ้าจะต้องซื้อหลักหลัก100ล้านยูโรสู้ไปเอาลอตาโรมาร์ติเนสดีหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งเกาถูกที่คันมากกว่าต่อให้ว่าอยากจะได้เนย์มาร์เข้ามานะครับประสานงานร่วมกับทางเมสซี่และใช้งานลอตาโรมาร์ติเนสในการเป็นตัวหลักในฐานะกองหน้าตัวเป้าโดยมีทางหลุยส์ซัวเรสเป็นตัวเสริมเพราะหลุยส์ซัวเรสสภาพร่างกายเริ่มที่จะโรยลาและในขณะเดียวกันมันชัดเจนครับว่าบาร์ซ่าเนี่ยเริ่มที่จะมีปัญหาเรื่องของการเงินนิดหนึ่งฮะหลังจากที่ผ่านมานะครับสโมสรยังต้องสั่งลดจำนวนพนักงานใช้มาตรการของรัฐในการพยุงค่าใช้จ่ายให้กับพนักงานครับแล้วก็สโมสรได้มีการเจรจากับนักเตะในการลดค่าแรงด้วยนะฮะรวมไปถึงในการเปลี่ยนผู้บริหาร ในบอร์ดชุดปัจจุบันด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ดังนั้นครับเมื่อคิดละเอียดถี่ถ้วนแล้วเนย์มาร์คงจะเป็นไปไม่ได้สำหรับซัมเมอร์นี้ส่วนปีหน้าเราค่อยว่ากันแต่พวกเขาจะมาโฟกัสในเรื่องของการดึงตัวลาตาโรมาร์ติเนสและการขยายสัญญาของทางเมสซี่ต่อไปนะครับจับตาการดึงตัวลาตาโรมาร์ติเนสครับผมเชื่อว่าบาร์ซ่าเอาจริงเอาจังครับและจะทำให้ได้ด้วยในซัมเมอร์นี้แต่ที่เราได้เห็นมาโดยตลอดว่าที่ผ่านมาบาร์ซ่าก็มีข่าวว่าเฮ้ยอินเตอร์คุณสนใจไหมเดี๋ยวผมจะส่งตัวผู้เล่นของเราเนี่ยให้กับพวกคุณเองนะครับคุณอยากได้ใครตอนแรกเนี่ยมีการส่งอาร์ตูโรวีดาวกับทางอีวารากิติชแต่อินเตอร์บอกว่าไม่ต้องการนักเตะแบบนี้อินเตอร์มีเยอะแล้วแต่ถ้าจะส่งมาเนี่ยเอาดีกว่าไหมอองตุนกริสมันสลับขั้วกับลอตโตโรมาร์ติเนส เห็นไหมครับว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงแล้วถ้าข่าวนั้นคือเรื่องจริงเนี่ยมันชัดเจนมากว่าบาร์ซ่าก็ไม่ได้ต้องการที่จะ ใช้เงินแบบ1ก้อนก้อนโตหลักๆ100ล้านยูโรอย่างที่เคยใช้มานะครับ ทางเดียวนะฮะถ้าหากว่าบาร์ซ่าจำเป็นจะต้องใช้เงินในการซื้อตัวผู้เล่นเนี่ย พวกเขาต้องปล่อยตัวนักเตะที่มันขายออกได้ออกไปอย่างเช่นถ้าอีวาน รากิติชทำเงินได้สัก25ล้านยูโร30ล้านยูโรก็ต้องปล่อย หรือจะเป็นอาร์ตูโรวีดาวก็ได้หรือจะเป็น อุสมันเดเบเล่นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยทางริวัลโด อดีตกองกลางของบาร์เซโลนานะครับออกมาเชียร์ให้บาร์ซ่าเนี่ยคิดขายอุสมันเดเบเล่ไปได้เลยต่อให้นักเตะคนนี้มีคุณภาพต่อให้นักเตะคนนี้มีพรสวรรค์แต่อยู่มาแล้ว3ปีไม่มีอะไรดีขึ้นเจ็บบ่อยด้วยนะฮะแล้วก็สภาพความมั่นใจหดหายไป ถ้ามันถึงเวลาที่จะต้องปล่อยได้ถ้ามีโอกาสอยู่ตรงหน้าเนี่ยควรจะปล่อยเพื่อที่จะเอาเงินก้อนเข้ามาแล้วก็ไปเล่นแร่แปรธาตุอะไรต่อไปนะครับอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับบาร์ซ่าล้วนๆเลยว่าพวกเขาจะตัดสินกันอย่างไรแต่ใครที่เป็นติ่งบาร์ซ่าและอยากจะได้เห็น MSN ฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งบอกเลยนะครับว่ามันจะไม่เกิดขึ้นในซัมเมอร์นี้ครับ ขยับจากบาร์ซ่าไปที่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับแน่นอนฮะพวกเขามองไปที่กองหน้าและเซนเตอร์นะครับเป็นหลักเลยในปีนี้แล้วก็เซนเตอร์นะครับล็อกเป้าเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือไดโยอุปาเมกาโนกองหลังตัวแกร่งของทางแอร์เบไลป์ซิก เพื่อนร่วมลีกในบุนเดสลีกาเยอรมันครับ อุปาเมกาโนนะครับแน่นอนเดี๋ยวทุกคนรู้กันโชว์ฟอร์มได้ดีอย่างต่อเนื่องกับทางไลป์ซิกครับแล้วก็เป็นที่หมายปองหมายตาจากยักษ์ใหญ่ยุโรปหลายทีมมาก ไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลลิเวอร์พูล แล้วก็บาเยิร์นเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ อยากจะได้ตัวแต่ทีนี้ แน่นอนครับขึ้นชื่อว่าบาเยิร์นนักเตะที่เล่นในลีกเยอรมันหลายๆคนบอกว่าโอ้โหนี่แหละคือที่สุดของที่สุด เป็นดรีมทีมที่สักวันจะต้องไปเล่นให้กับทางบาเยิร์นให้ได้ และก็แน่นอนครับเวลาที่บาเยิร์นสนใจใครนักเตะคนนั้น มักจะต้องเงี่ยหูฟังครับ ฟังเรื่องของข้อเสนอฟังในเรื่องของความต้องการว่าบาเยิร์นต้องการจริงๆหรือเปล่าและล่าสุดเสือใต้ยอมรับเลยนะครับว่าอุปาเมกาโนคือหนึ่งใน list ที่ต้องการและพร้อมที่จะการันตีให้อุปาเมกาโนเป็นตัวจริงด้วยและก็แน่นอนครับอุปาเมกาโนอายุเท่าไหร่ 21 22 ถ้าเราเล่นเป็นตัวจริงนั่นคือผลดีของเขาพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่องในทุกๆปีและได้เล่นอยู่กับทีมที่ใหญ่สุดของบุนเดสลีกาเยอรมันครับ นั่นคือแผนเด็ดเลยของทางบาเยิร์นในการที่จะขอซื้ออุปาเมกาโนและค่าตัวพร้อมจ่ายด้วยค่าฉีกสัญญาเท่าไหร่60 ล้านยูโรมาเลยเดี๋ยวจ่ายให้เงินสดเลยไม่ต้องมีการผ่อนชำระจ่าย3งวดไม่มีพร้อมจ่ายสดทันทีสำหรับไลป์ซิกครับแล้วก็อยากจะได้ตัวอุปาเมกาโนร่วมทีมในซัมเมอร์นี้โอ้โหบอกเลยนะครับว่าถ้าบาเยิร์นได้ตัวอุปาเมกาโนเนี่ย แข็งแกร่งแน่นอน และไม่ต้องปรับตัวใดๆด้วยครับเพราะว่าคุ้นชินกับเวทีเยอรมันอยู่แล้วฮะ ปิดท้ายครับกับข่าวที่น่าสนใจในวันนี้กับทางเอเวอร์ตันฮะ เอเวอร์ตันนะครับตอนนี้มีการขยับเคลื่อนไหวที่น่าสนใจครับอย่างแรกเลยนะฮะ ไม่น่าผิดพลาดละคือเอเวอร์ตันเนี่ยจะได้ตัวกองหลังคนใหม่ที่ชื่อว่ากาเบรียล มากาเยสเป็นปราการหลังชาวบราซิลจากสโมสรลีนครับ ล่าสุดเลยนะครับทางเดอะการ์เดียนสื่อใหญ่ของอังกฤษรายงานเลยนะครับว่าตอนนี้เอเวอร์ตัน ขยับเดินไปข้างหน้านะครับ ตกลงเรื่องของค่าตัวได้เรียบร้อยสำหรับในตัวของกาเบรียล มากาเยสครับค่าตัวอยู่ที่30ล้านปอนด์และจะเป็นนักเตะคนแรกที่คาร์โล อันเชล็อตติได้เซ็นสัญญาเข้ามาร่วมทีมเอเวอร์ตันครับ กาเบรียล มากาเยสอายุ 22 ปี เป็นตัวหลักของลีนลงเล่นอย่างต่อเนื่องในปีนี้แล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างสม่ำเสมอ ล่าสุดติดทีมชาติบราซิลชุด U23 ไปลุยโอลิมปิกครับ แล้วก็ค่าตัวไม่แพง อันเชล็อตติบอกว่ากองหลังคนนี้มีแววที่จะอนาคตไกลแล้วก็จะเข้ามาผนึกกำลังร่วมกับทางไมเคิลคีนเมสันโฮเกรดเยอรี่มีนาเป็น4เซนเตอร์ที่ เอเวอร์ตันมองไว้ว่าจะเป็นตัวหลักของทีมครับแต่ทีนี้ถัดจากกาเบรียล มากาเยสไปที่กองหน้าครับกองหน้าวันนี้มีข่าวใหญ่เลยนะครับสำหรับเอเวอร์ตัน เอเวอร์ตันเป็นทีมล่าสุดครับที่ให้ความสนใจในตัวอันเดรียเบลลอตติ กองหน้าตัวเก่งของกระทิงหินโตริโน่ฮะ ทำไมถึงต้องเป็นอันเดรียเบลลอตติครับ อย่างแรกเลยเป็นกองหน้าที่โชว์ฟอร์มได้ดีในเกมระดับสูงอยู่แล้วนะครับ ทำไมต้องเป็นอันเดรียเบลลอตติครับอย่างแรกเลยคาร์โล อันเชลอตติชอบ เขาโปรดปรานนักเตะคนนี้มาสักพักหนึ่งแล้วครับ อันเช่มองว่าเบลลอตติเป็นนักเตะที่เข้ากับอุดมคติของเขาเข้ากับแนวทางการนำทีมของเขามีความขยันทุ่มเทมุ่งมั่นและสู้ทุกจังหวะ เล่นได้ดีทั้งบนพื้นและลูกกลางอากาศครับ ที่ผ่านมานะครับอันเชลอตติเคยอยากจะได้มาร่วมทีมตั้งแต่ที่เขาเคยคุมทีมบาเยิร์นนาโปลี แต่แคล้วคลาดกันครับทีนี้มาอยู่กับเอเวอร์ตันมีเงินช็อปไงครับ อันเช่บอกว่าเบลตินี่แหละคือเป้าหมายแรกของเขาในฐานะตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเล่นร่วมกับทางโดมินิก คัลเวิร์ตเลวินและมีริชาร์ลิสันเป็นตัวสนับสนุนอีกแรงหนึ่งครับ กำลังจะสร้างทีมที่เขาคิดว่าช่วยเหลือแท็กติกของเขาได้ อันเดรียเบลติก็เลยเป็นหนึ่งในนักเตะที่อันเช่จะเอาครับแต่ทีนี้ประเด็นสำคัญอยู่ที่ ค่าตัวเนี่ยบอกเลยนะครับว่าแพง โตริโนวางเงื่อนไขเอาไว้ว่า ค่าฉีกสัญญา ของอันเดรียเบลติถ้าหากว่าย้ายออกจากนอกประเทศอิตาลีคือเป็นเล่นอยู่ในลีกยุโรปเนี่ยจะต้องเป็น100ล้านยูโรครับโอ้โห100ล้านยูโรตีเป็นเงินปอนด์คือ92ล้านปอนด์ แต่จากการที่เบลติเหลือสัญญากับโตริโน 2022 มันเลยทำให้ค่าตัวอาจจะลดลงครับว่ากันว่าค่าตัวอาจจะมาคุยแล้วก็จบอยู่ที่70ล้านปอนด์ถึง75ล้านปอนด์ครับเป็นตัวเลขที่โตริโนจะพึงพอใจด้วยสถานการณ์โควิด -19 ที่เกิดขึ้นณตอนนี้ จับตาดูให้ดีครับผมมองว่า อันเช่ถ้าเขาเลือกและว่านักเตะคนนี้เอ้ยอยากจะเอา เขาเอาแน่นะครับอย่างเช่นถ้าเป็นกราเบียมากาเยส1อันเดรเบติ2และตำแหน่งกองกลางตัวรุกอีกคนหนึ่งกำลังมองอยู่ครับคนแรกนี่คือเอเวอร์ตันซูเรสครับปีกบราซิลของเกรมิโอวัย 24 ปีนะครับทาง Sky Sport รายงานครับว่าเอเวอร์ตันสนใจชัวร์ครับและอีกรายหนึ่งครับคือแจ็คกรีลิชเอเวอร์ตันก็อยากจะได้เช่นกันครับ และมีอีกหนึ่งแผนถ้าหากว่าต้องพลาดตัวเบลติ อันเชลติครับจะไปคุยกับลาซิโอเพื่อที่จะดึงตัวชิโร่อิมโมบิเล่ครับกองหน้าตัวเก่งของทางลาซิโอวัย 30 ปีและจะมีมอยส์คีนหรือว่ามอยเซคีนเป็นตัวแถมอยู่ในข้อเสนอนั้นด้วยครับคือมีการแลกตัวกันเอเวอร์ตันมอบเงินให้สักนิดหนึ่งให้กับทางลาซิโอนั่นคือแผนเด็ดของทางแอนเชลติในซัมเมอร์นี้ครับฟังกันจบแล้วอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ของเราครับเป็นทางเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือสุดขณะนี้การันตีที่สุดมั่นคงที่สุดใครเป็นสายบู๊สายลุยสนใจก็คลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้นะครับผมเชื่อว่าตอบโจทย์คุณกลุ่มนี้อย่างแน่นอนครับ